ประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับผม
อืมเขามากันยังไงอ่ะ
ก็ขับรถมาซ้อนกันมาสามคนสองคนใส่ใส่หมวกกันน็อกหน้ากับหลังคนกลางไม่ได้ใส่ เสร็จแล้วเขาวนเขาวนรถวนไปดูลาดเลาแล้วก็วนกลับมาสองคนน่าจะกระโดดลงช่วงเนี้ย เลยถังขยะไปนิดนึง เสร็จแล้วก็เข้ามางัดงัดตู้นี้เป็นตู้แรก
อืม
งัดไม่ได้ เสร็จแล้วก็มางัดตู้นี้ พองัดตู้นี้ผมได้ยินเสียงพอดีผมอยู่ในห้องน้ำผมได้ยินเสียงก็ผมมายืนดูอยู่ตรงนี้
อืม อืม
แล้วผมตะคอกใส่แล้วมันก็วิ่งวิ่งข้ามไปฝั่งนี้เพราะอีกคนหนึ่งคนที่สามไปยืนคล่อมรถรออยู่ฝั่งนู้น
อืม
ฝั่งถนนฝั่งนู้นแล้วก็หนีข้ามไปไปนู่นเลย เข้าไปทางนิคมไฮเทค เสร็จแล้วผมก็ มาเคลียร์ตู้ เอาเหรียญออกให้หมดแล้วผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วผมก็ตาม ตามไป วนในนิคมไฮเทคประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วก็ เห็นได้เบาะแสว่าสามคนเนี้ย ข้ามไปทางบ้านคลองเข้าไปทะลุลงเหล็กออกไปโคกแจง เสร็จแล้วไปตรงสามแยกโคกม่วงก็ไปเจอพอดีเป็นน้องเยาวชนอายุประมาณสิบห้า สิบหกปี
อืม
อ่าสามคนนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ ผมก็เลยโทรแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบครับผม
เบื้องต้นนี้พบเอ่ออุปกรณ์การงัดแงะไหมครับ
พบอุปกรณ์การงัดแงะก็คือไอ้ตัวงัดยางรถมอเตอร์ไซค์ครับผม
อืม
ไอ้วางไว้อยู่ข้างๆอ่าก็ไม่ได้มีการหลบหนีอะไร
เขายอม
ผมก็ทำ
เขายอมรับไหม
ยอมรับครับเพราะว่ามันมีจำนวนด้วยหลักฐานคือเรามีกล้อง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าผมให้ดูกล้องแล้วผมไปถึงผมถามเขาเลยว่าเฮ้ยเองไป งัดของบ้านพี่อ่ะเองได้มากี่บาทวะ มันก็บอกพี่ผมไม่ได้ไปอ่าไม่ได้ไปเองมาดูอ่าเรามีกล้องยืนยันใช่เองไหมใช่ครับพี่อ่าโอเคแล้วเองทำทำไม ผมหาเงินครับอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเยาวชนชุดนี้น่าจะงมงายกับเรื่องน้ำกระท่อมเยอะ
อืม
ยาเสพติดครับผม
อืม อืม อยากฝากเตือนผู้ประกอบการ
ฝากเตือนผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจหยอดเหรียญทุกๆท่านนะครับว่าให้ระวังทรัพย์สินของท่านแม้จะมีกล้อง มันก็ไม่สนใจครับเด็กพวกนี้มันถือว่าเป็นเยาวชนอ่ามันก็เลยแบบว่าทำเหมือนจะเหิมเกิมแล้วไม่มีคนจริงจังที่จะตามไปแบบนี้แต่ผมใจกล้าไงมึนบอกเลยว่ามึนไปก็หลานสองคนเออก็เลยตามไปจนเจอวนรถประมาณสักเกือบสองชั่วโมงกว่าจะเจอได้
อืม